สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยๆประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 7,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota avanza 1.5G Auto คันนี้ปี 2016 ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมทนะคะ รถสวยมากๆเลยค่ะ เบาะ3แถวค่ะ กว้างขวางน่าสบายมากๆเลยแอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะคันนี้ขอฐานเงินเดือนนะคะรายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ขออยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถครอบครัวสภาพสวยๆนะคะ กว้างขวางนั่งสบายแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ มีแอร์ตอนบนเย็นทั่วถึงด้วยนะคะ นั่งได้เยอะค่ะ ด้านหลังเบาะสามารถพับได้เอาไว้ขนของนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ เอกสารไม่ยุ่งยากในการจัดไฟแนนซ์เลยนะคะ โทรมาปรึกษาแอมได้เลยค่ะ กว้างมากๆเลยนะคะ สภาพดีไม่มีอุบัติเหตุรับประกันให้เลยนะคะ บอดี้สวยมากๆเลยนะคะ รถสีดำนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยค่ะ คันนี้ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ กว้างนั่งสบาย ใครกำลังมองหารถครอบครัว SUV นะคะ นั่งได้ 7-8 คนแนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ Toyota avanza 1.5G Gear Auto คันนี้ปี 2016 ค่ะ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ